สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนธันวาคม 2568 ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีกันย์ คนลัคนาราศีกันเนี่ยนะคะ ก็เป็นช่วงที่เราอาจจะ มุ่งหาความมั่นคงให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่เราปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง หรือทำการปรับปรุงอะไรบางอย่างที่เกี่ยวพันกับบ้านเรา เกี่ยวพันกับรถ หรือ เกี่ยวพันกับ สถานที่ทำงานอย่างนี้ก็ได้ มีโอกาสดีๆที่เกี่ยวพันกับสิ่งเหล่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้น อะไรก็ตามที่เรา ตั้งใจหรือคิดไว้เนี่ยนะคะ บางทีก็จะประสบความสำเร็จในช่วงนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ดาวพฤหัสเนี่ยนะคะเขาโคจร ย้อน เข้าสู่ราศีเมถุน ในช่วงปลายปลายเดือนวันที่ 23 เนี่ยก็เป็นช่วงจังหวะที่ก็โอเคขึ้นนะคะ หลังจากที่ อยู่ในเรือนการงาน ก็อาจจะเป็นลักษณะที่เราได้รื้อฟื้นหรือกลับไปทำงานเดิมๆ หรือแก้ไขปัญหาเดิมๆได้สำเร็จนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงาน แต่ช่วงก่อนหน้านั้น ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคะ ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนลาภะเป็นมหาอุดเนี่ยนะคะ มีคนช่วยเหลือส่งเสริมคุณเยอะแยะไปหมดนะคะ แต่ช่วงปลายเดือนนี้เพียงแค่ว่าเป็นจังหวะที่เราอาจจะ มาแก้ไขหรือทำในสิ่งที่เราเคยทำมาก่อนแล้ว ทำแล้วมันดีขึ้นนะคะ มันตอบโจทย์มันได้ทำให้เราเจริญรุ่งเรืองอย่างนี้ก็ได้ รวมทั้ง connection นะคะเก่าๆเราอาจจะได้พบเจอ ได้เจอมิตรสหายเก่าหรือว่าคู่หุ้นส่วนเก่าๆนะคะ กลับมาแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อหนุนกันในเรื่องงานอย่างนี้ก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ ส่วนเรื่องการเงินการทองของเจ้าชะตา ก็เป็นจังหวะที่ค่อนข้างที่จะอยู่ในจุดที่มั่นคงดี แต่ใช้จ่ายก็ยังเยอะเหมือนเดิม มันมีรายจ่ายจุกจิกมากมาย แต่ให้คุณจัดระเบียบนะคะ เรียงลำดับความสำคัญให้ดีๆ ก็จะไม่มีปัญหานะคะ ทีนี้เรามาเปิดกันนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ คนลัคนาราศีกันย์ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ นะคะ ขอคำแนะนำจากเบื้องบนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะแนะนำคนลัคนาราศีกันย์ที่เข้ามาฟัง ในช่องของเราเป็นแบบไหนนะคะ โอ้นะคะเดี๋ยว นี่ค่ะ คนลัคนาราศีกัน เป็นช่วงที่เราก็ค่อนข้างจะปลีกวิเวกนะคะ คืออาจจะใช้เวลาอยู่กับตัวเองเยอะหน่อย เพื่อค้นหา คำตอบอะไรบางอย่างหรือว่า มีความสุขนะคะ ไม่อยากไปอะไรกับใครมากมาย เป็นช่วงที่มีความรู้ มีความตื่นรู้อะไรบางอย่างด้วยนะคะ เป็นลักษณะที่เจ้าชะตาเอง ค่อนข้างที่จะ คิดอะไรออก คิดอะไร ได้กระจ่างมากขึ้นนะคะ หลังจากที่บางทีเนี่ยมีความสับสนลังเลมากเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงที่เรา อาจจะได้คำตอบอะไรบางอย่างกับตัวเองอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ และเจ้าชะตาเองเนี่ย ค่อนข้างที่จะ มีความสุขมีความไม่เดือดร้อนนะคะในการใช้ชีวิตอยู่นะคะ ถึงแม้ว่า ตัวเราเนี่ยนะคะจะ บางทีก็พลังงานถดถอยๆบ้าง แต่ว่าก็ดูโดยรวมชีวิตก็ถือว่าโอเคไม่ได้ติดขัดอะไรเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าดูไพ่แล้วสวยงามอยู่นะคะ ทีนี้เรามาวิเคราะห์กันนะคะ เรามาวิเคราะห์กัน ตัวเราเนี่ยนะคะก็ค่อนข้างที่จะ ทำอะไรเนี่ย รับรู้หรือว่า มีความคิดเห็นที่เด่นชัดกระจ่างได้ดีอยู่นะคะ แล้วก็มีความสุขกับตัวเองนะคะ แล้วก็ทำอะไรด้วยความมีแบบแผน การเงินการทองไม่ได้ขาด และเป็นช่วงที่อาจจะไปนู่นไปนี่ก็ได้นะคะ คือหมายถึงว่าถึงแม้จะอยู่กับตัวเอง แต่เหมือนกับจะทำธุระอะไรส่วนตัวเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่จัดสมดุล balance ชีวิตให้อยู่ในร่องในรอยได้ดีนะคะในช่วงนี้ เจ้าชะตาเองก็อาจจะมีโครงการใหม่ๆในใจ มีความคิดใหม่ๆในใจ หรืออาจจะได้อะไรทรัพย์สินอะไรใหม่ๆมาแล้วบ้างก็ได้นะคะในช่วงนี้ แล้วก็ แต่ว่า ความคิดความเขาเรียกว่า ปัญหาต่างๆเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยนะคะ มันเหมือนกับว่ามา challenge คุณ คุณก็ไม่ได้กลัวนะคะกำลังคิดหรือว่าหาหนทางตั้งรับจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าเวลาคุณมีปัญหาในช่วงนี้นะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะ เจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ เจอกัลยาณมิตรที่ดีที่ช่วยเหลือคุณหรือชี้แนะคุณได้ ถือว่าโอเคนะคะ แต่ว่า ปัญหาของคุณเนี่ย อาจจะต้องดูแลเรื่องสุขภาพเรื่องความเครียดหน่อยนะคะหรือความกดดันอะไรบางอย่าง แล้วก็ ความคิดให้มันแน่วแน่ให้ตั้งใจ เวลาที่มีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจ ให้เชื่อมั่นในความคิดของตัวเองเพราะตัวเองเป็นคนเก่ง เป็นคนที่คิดอะไรปลอดโปร่งอยู่แล้วแต่เวลาจะตัดสินใจมีความลังเลอย่างเงี้ย ให้แบบนี้หน่อยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นช่วงที่ เริ่มมีความสนใจที่อยากจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ หรือ อาจจะมีความติดขัดอะไรบางอย่างที่อยากจะไปเรียนรู้แต่ว่ามันมีอุปสรรคบางอย่างอย่างเงี้ย ก็ มันถึงเวลาคุณจะได้ไปเรียนนะคะได้เรียนรู้ในสิ่งเหล่านั้นแน่นอน หรือมันอาจจะบ่งบอกว่าคุณอยากจะรู้อะไรบางอย่าง แล้วก็ตอนนี้คุณอาจจะยังไม่รู้นะคะมันมีอุปสรรคอยู่ แต่ไพ่บ่งบอกว่าคุณจะรู้ในที่สุด และสิ่งที่คุณรับรู้เนี่ยคุณต้องตัดสินใจละ คุณต้องเลือกนะคะ ถ้าคุณไม่เลือกคุณก็จะ คิดวนไปวนมาไม่จบสักทีแล้วก็จะมีปัญหานะคะแต่โดยรวมแล้วเนี่ยดวงชะตาในเดือนธันวาคมเนี่ยสรุปให้ฟังก็ ให้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองเยอะๆนะคะเป็นช่วงเวลาที่จัดการปัญหาอะไรกับตัวเองปัญหาส่วนตัวหรือออกไปทำธุระส่วนตัวเนี่ยเยอะหน่อยนะคะ ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าโอเค <coughs> ทีนี้เรามาดูกันว่า องค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะแนะนำอะไรให้คนลัคนาราศีกันย์นะคะในสำรับ Angel Therapy เนี่ยนะคะเขาต้องการจะแนะนำอะไรขอ2ใบนะคะคนลัคนาราศีกันย์ ขอ2ใบ You are a powerful light worker โอ้โหนะคะ คุณนี้ มีพลังงานของ light worker เลยนะคะ ถือว่า เป็นคนฉายแสงเลยนะคะ Twin Flame <coughs> เป็นดวงชะตาที่ค่อนข้างที่จะมีพลังงานสูงนะคะ It is safe for you to be powerful. Your spiritual power brings great blessings in loving service to the divine ก็คือคุณจะได้รับ พลังงานจากเบื้องบนเนี่ยนะคะให้มาทำอะไรเหมือนมีภารกิจ อะไรบางอย่างช่วยคนนะคะ ช่วยส่องแสงนำแสงสว่างให้กับผู้คนเนี่ยนะคะ โดยที่ทำให้เขาเนี่ยนะคะได้หาหนทางทางออกได้นะคะก็ถือว่า เป็นพลังงานที่ดีแสดงว่าคนลัคนาราศีกันในช่วงนี้ คุณจะทำอะไร ได้ประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะโดยที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนช่วยเหลือคุณอยู่ ก็จะแปลในรูปแบบนี้ได้ ส่วนไพ่ Twin Flame เนี่ยนะคะ The answer to your question involve a spiritually based romantic relationship คุณจะเจอคู่ที่ช่วยเกื้อหนุนคุณนั่นเองนะคะที่มีจิตวิญญาณคล้ายๆคุณ แล้วก็เหมือนมาช่วยคุณมาทำภารกิจ ด้วยกันเพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่คุณจะมีความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองจะเป็นช่วงที่คุณแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ฉายแสงอย่างเงี้ย แสดงว่าจะมีความเจริญก้าวหน้าในสิ่งที่คุณทำ ปัญหาต่างๆก็จะแก้ไขได้ก็สอดคล้องอยู่นะคะเพราะว่าคุณได้ไพ่ Holy King ด้วยแล้วก็ไพ่ The Crone มาด้วยเนี่ยนะคะมี The Witch ด้วยเพราะฉะนั้นมันเหมือนคุณมีความพร้อมมีศักยภาพหลายๆด้านมีทั้งสติปัญญามีทั้งปัญญา ข้างในลึกๆนะคะแล้วก็มีเซนส์นะคะ เพราะฉะนั้น คนลัคนาราศีกันในเดือนธันวาคมนี้มองเห็นว่า อะไรก็ตามที่เป็นปัญหาคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาได้และคุณก็ยัง ทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จได้ดีมีความก้าวหน้าช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วยและที่สำคัญอาจจะเจอกัลยาณมิตรที่เกื้อหนุนคุณได้ด้วยนะคะอันนี้เป็นพลังงานที่ดีมากสำหรับคนลัคนาราศีกันก็ฝากไว้เป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ในเดือนธันวาคมก็หวังว่าเป็นประโยชน์ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ